สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงควรรู้คู่รถ Special ในวันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปกับฝูงมาสด้าทั้งหมดนะครับง่ายๆเลยว่าฝูงมาสด้าทั้งหมดมีประมาณเกือบ 10 กว่าคันนะครับสิ่งที่สำคัญคือมาสด้าในรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษครับใช้คำว่า Essential Collection นะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda CX-30 Mazda CX-3 นะครับรุ่นนี้เป็นรถที่ มีการปรับปรุงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ใส่ลงไปนะครับเขาใช้คำว่าสิ่งที่จำเป็นที่ใส่ลงไปใน Mazda นะครับเดี๋ยวเราไปขับกันว่าจะเป็นยังไงครับทั้งหมดมีทั้งหมด 10 กว่าคันครับในรุ่นนี้นะครับ Essential Collection กับ Mazda ครับ
Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เรียนเชิญผู้สื่อข่าวนะครับมาร่วมทดสอบรถMazda Essential Collection นะครับความหมายของ Essential Collection ก็คือเรื่องของความสำคัญนะครับความจำเป็นเรามีการปรับเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใน Mazda Essential Collection ตรงกับความจำเป็นของลูกค้าที่จะใช้งานจริงๆนะครับรวมถึงเรื่องของการทดสอบช่วงล่างนะครับในตัวที่เป็น GVC GVC Plus ต่างๆนะครับในรุ่นของ Mazda ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับซึ่งใน 3 รุ่นนี้เนี่ยเรามีการปรับรุ่นย่อยใหม่นะครับทั้งหมดมี 3 รุ่นย่อยหลักๆด้วยกันก็คือ Prime Ultra แล้วก็ตัว Signature นะครับอย่าง Mazda 2เนี่ยมีทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ Prime Ultra แล้วก็ Signature 2 รุ่นนะครับที่เป็น Signature รุ่นของเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ Clean Diesel นะครับส่วน CX-3 เนี่ยมี 4 รุ่นนะครับก็คือมีรุ่น Prime Ultra แล้วก็ Ultra Plus แล้วก็ตัว Signature นะครับส่วน CX-30 ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันก็คือ Prime Ultra แล้วก็ Ultra Plus ทั้งหมดนี้เรามีการปรับ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ในราคาที่คุ้มค่าแล้วก็สามารถจับต้องได้นะครับครับสำหรับ Mazda 2 นะครับตัว Essential นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับส่วน Mazda CX-30 Essential นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็น Essential รุ่นสุดท้ายคือ CX-30 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาทครับผม
เรามาทริปที่เป็น Executive นิดนึงนะครับเป็นเรื่องของรถ Mazda ทั้งหมดที่มีขายในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 นะครับ Mazda CX-3 นะครับ Mazda CX-30 นะครับก็จะเป็นที่มีขายอยู่ก็จะเป็นรุ่น Essential นะครับ Collection ทั้งหมดครับความหมาย Essential Collection เนี่ยคือ เป็นความหมายที่ค่อนข้างจะตรงตัวเอาแบบตรงตัวนะคุณผู้ชมนะง่ายๆเลยว่า เอาสิ่งที่จำเป็น อยู่
อืม
สิ่งที่ไม่จำเป็นเอาออกไป
ครับ
คือการทำแบบนี้คือเป็นการ research สอบถามลูกค้าว่าสิ่งไหนที่จำเป็น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น ลูกค้าต้องการแบบไหน
ตัว CX-3 ตัวนี้จะมี
ครับ
4 รุ่นย่อยฮะ ตัว Prime ที่เป็นตัวเข้าถึงง่ายสุดก็จะราคา 699,000 บาท
คือตัวเริ่มต้นนะ ครับผม
สมัยก่อนตัวนี้เริ่มต้นประมาณ 700,000 นิดๆครับ
ลดไปเกือบแสนนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีตัวUltra
ครับผม
Ultra มี 2 รุ่น Ultra Ultra Plus
อ่า
ตัวนี้เราจะเป็นตัว Ultra
ครับ
ขยับขึ้นมาราคา 725,000 บาท ที่บอก option หายไปก็พวกอะไรนะเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าอะไรเงี้ยเครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด
ตัวนี้เป็น
2.0
เครื่องยนต์ 2 ลิตรนะฮะ
2 ลิตร 2.0 ลิตร
ครับ ตัวนี้ 156 แรงม้า
คนเนี่ยจริงๆแล้วขับรถขับในเมืองเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีความจำเป็นแล้วมากมาย
ครับ
จับกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรอะไรเงี้ยปัจจุบันเรามาเน้นในเรื่องความประหยัดมากกว่า อนาคตข้างหน้ามาด้าเองก็ยังจะมองว่าอาจจะมีไฮบริดเข้ามา
ครับก็
บวกกับ plug-in
จากที่ทาง Mazda ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ในอนาคตใช่ไหมฮะที่ทางผู้บริหารจากคุณทีก็ประกาศแล้วว่า
ครับผม
สิ้นปีนี้ก็จะเริ่มจากตัวไฟฟ้าที่เป็น Mazda 6 ไฟฟ้าก่อน
ครับผม
ในอนาคตแล้วก็
มาผลิตในประเทศเหรอ
จะเป็นการนำเข้าจากพันธมิตรที่จีนก็ตัวไฮบริดเนี่ยก็ที่ประกาศเป็นนโยบายก็คือว่าจะมาผลิตในเมืองไทยจะเป็นไฮบริด
จากประเทศจีน ครับ
แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นรุ่นไหน ซึ่งปีหน้าคงได้เห็น
ตัวผมเองอ่ะจะเป็นคนรุ่นเก่านะครับกลางเก่ากลางใหม่ นะบอกเลยว่า50-50เนี่ยผมจะมองให้เครดิตกับเรื่องของรถ ที่เป็นญี่ปุ่นอยู่นะ
มาสด้ามันเขามองว่ารถยนต์คือรถยนต์ เพราะฉะนั้นการออกแบบการพัฒนาใน
ใช่ครับผม
แต่ละ generation ออกมา จะเป็นการลักษณะที่ว่าวิจัยแล้วก็ ตอบสนองคนใช้รถจริงๆ
คุณผู้ชม